ครับผมพี่น้องมากินข้าวครับผมนี่ หิวข้าวแห้งครับผมมาจากทุ่งไร่ทุ่งนา จักสิสมอยากบ่ครับผมพี่น้อง บ่ได้พ้อหน้าค่าตากันโดนแล้วครับผมแนมหาลายกล้องบ่พ้อเลยพี่น้อง เอาเด้อครับผมพี่น้องทุกผู้นะครับผมตอนนี้กำลังหิวข้าวอยู่ก็มากินด้วยกันครับผมกับบ่าวน้องเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะนี่ ทักทายกันครับผมสวัสดีครับผมบ่าวน้องวัชรกรสร้อยจิตรครับผมพี่น้อง เมื่อยครับผมมาจากทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ อันดับแรกครับผม เอาก่อนเลยครับผม <laughs> สมอยากบ่หิว ตัวนี้เป็น พริกสดครับผม ทอดไข่เจียวครับผม ไข่เจียวไข่เจียวพี่น้อง ไข่เจียว ใส่ซอยพริกใส่แล้วก็ น้ำพริกตาแดงตาโลครับผม ข้าวข้างล่างครับผมเป็นข้าวเย็นข้าวแลงเฮาพี่น้อง คำแรกก็คืออยู่แล้วครับ กันครับผม แซ่บอยู่แล้วล่ะพี่น้อง เจียวไข่กับใบใส่หยังหลายพี่น้อง บางน้องก็ใส่ บักพริก แล้วก็ไข่ ใส่รสดีหน่อยนึงครับผม แค่นี้ครับผม แล้วก็เป็นไส้กรอก ไส้กรอกชอบมากๆเลยครับพี่น้องมาเสีย เอาคำนี้เลยพี่น้องเนาะ ตุ๊บตุ๊บ แสบดากเลยมึงเอ้ย เอามาว่าจะมาแต่งสวยเลยนะพี่น้อง ดันกินแบบ เดี๋ยวสิว่า เฮ้ยบอกงามึงมาแต่งมึงมากินหน่อยว่า เต็มปากเต็มคำครับ ลองนะ ใจดีสู่เสือเลยครับพี่น้อง เขาว่าให้กินน้ำแห้งเพชร อะไรครับผมน้ำพริก ไอ้ตัวนี้เป็นอันนี้พี่น้อง เนี่ย น้ำพริกตาแดง ตัวนี้เป็น ค็อกเทลใส่กรอกไก่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ ของเขาไม่ออกผม มันคือมากนะมันติดใจเลย ใส่กรอกกุ้งมั้ง โอ้กระสมอยากดูครับผม มาได้แบบ สวนไปปลูกต้นใหม่มากครับผม แซ่บๆนะกันเด้อครับเด้อ น้อง รุ่นเบิ่งว่าผมจะกินมันบ่ แต่มันก็แซ่บอยู่ครับผม น้ำพริกแมงดาตาแดง ตาแดงเฮาเนาะ ครับ ผมเป็นคนที่ทนเผ็ดครับ ทนเผ็ดได้คราวหนึ่งครับพี่น้อง จักหน่อยผมปิดกล่องแล้วก็แค่นี้แหละครับผม แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวหูกันครับเดี๋ยวหูกันเดี๋ยวหูกัน มื้อหลังมื้ออื่นสิมารายงานผลครับผม มาครับ จัดจ้านที่สุด แซ่บมากพี่น้องมาตรฐาน งั้นพี่อ้อม พี่อ้อมอยากครับ
บ่เห็นหน้า ขายกินไก่อยู่
นี่แหละพี่น้อง คนเฮา เวลากินข้าว มันสิลืมตัวห้ามหันหน้าเข้าหากันครับผม นั่งต่อหน้ากัน ไปกินข้าวผมแจ๊บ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  กระเด็นใส่กันครับผมแล้วก็ ช้อนกลาง หรือว่าบ่ช้อนกลางก็บ่มีประโยชน์ครับผม ห่อไผห่อมันเลยพี่น้อง เชื่อครับ เราบ่รู้ดอกว่าผู้ใดมาแต่ไสครับผมเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผมคือไก่ตายห่าแหละ ไก่ตายห่านี่ มันบ่ได้เป็นมันเองนะครับผม นะครับผม มันมาจาก กระดูกครับผม กระดูกที่คนเอา มาจากกันนะพี่น้อง กินไก่แบบที่พี่มาก มาโยนมาวานลงปุ๊บ มันกลายไปแล้วครับพี่น้องเอ้าสู้ๆ หมดแล้วครับ อย่างไรก็ต้องหมดครับผมนี่ไข่ พริกล้วนๆเลยครับผม ไข่เจียวร้อนๆ ยอดครับ บางครั้งเราไม่รู้ว่าเรามาจากไหนเราไปเนาะ แม้กระทั่งตัวเราเอง มาจากทางอื่นบางเทื่อก็ยังจิตต้อง ถ้าไม่ให้เขาผิดมากก็ยังบางเทื่อก็โกหก คันบ่ถูกอีหลี หรือบ่เจออีหลี จั่งสิรู้ไทม์ไลน์แน่ชัดว่ามาแต่ไสครับผมทุกมื้อบ่ต้องถามดอกครับว่ามาแต่ไส มันไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว ป้องกันเอาครับ กินข้าวดีกว่าครับพี่น้อง แซ่บๆด้วยกัน มาตรฐานให้พี่น้องขาดแต่แบบแนวแก่แนวเป็กกันละครับผม พริกคือสิ สู้บ่ไหวแล้วครับผม จงไว้ลูกชายนะพี่น้องเนาะ หรือว่า กินบอกจงไว้ กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อิ่มท้องแล้วก็ ดูแลสุขภาพทุกผู้ทุกท่านครับผม กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน เอาให้ลูกชายหามากินข้าวต่อพอ
มันบ่กิน
บอกกินมาทัน บอกกินก็กินตัวนะพี่น้องเนาะ เอามันสมอยาก ลูกชายเห็นเปิดกล่องเลยบ่กินครับ เดี๋ยวผมก็ ตีบ้านกล่อง ปิดกล่อง พี่น้องก็สิได้หากินข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องกลืนน้ำลายว่าโอ้มึงเฮ็ดบาปกูแต่เนาะบ่าวน้องเนาะ อ่ะจังได๋ก็ฝากติดตามผลงานนะครับพี่น้องเนาะบ่าวน้องวัชรกรสร้อยจิตรครับผมหมดไปหมดพริก เริ่มสิเล่นงานแล้วครับผม ทำท่าโชว์พ้าวโชว์พ้าว อยู่ด้านหน้าผมพี่น้อง เขาเป็นใน เขาเบิ่นว่าโรงพยาบาลสนามครับผมว่าที่พัก ที่กักตัวแบบที่มาจากต่างจังหวัดนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็หลายแล้วครับ ดูแลความปลอดภัยทุกผู้ท่านนะครับพี่น้อง ด้วยความเป็นห่วงครับผม ยาสิ แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์อย่าสิฉีดแต่มือซื่อครับผมฉีดเท้านำเพราะว่าเชื้อโรคเวลาเราคุยกันคนคุยกันปึ๊บ ปุ๊บมันสิตกพื้นเราก็ย่างเหยียบไปเนาะครับเนาะ บางคนก็ล้างแต่มือจนมือจะเถลิกเถลินก็ลืมเลยลืมไปว่าเท้าเจ้าของมีเชื้อโรคเหยียบย่ำเชื้อโรค ครับผมเชื้อโรคมันลอยตัวลงไป กับเวลากินข้าวเราเนี่ยครับพี่น้องเนาะอ่ะ อีกคำหนึ่งครับพี่น้องอ่ะ สู้ๆทุกผู้ท่านครับผมเราจะผ่านบทวิกฤตไปด้วยกัน ด้วยรักและห่วงใยจากบ่าวน้องวัชรกรสร้อยจิตรครับผมสู้ๆอยู่ดีมีแฮงครับผม แล้วโรคร้ายก็จะหายไป ครับผม สวัสดีครับ